ตัวนี้ครับคือแบบครับนะแบบทดสอบของเราในระหว่างการรักษากระตุ้นด้วยศีรษะ กระตุ้นที่ศีรษะด้วยคลื่นแม่เหล็กเนี่ยเราก็ให้คุณลุงว่าคุณลุงเอาหมุดต่างๆมาวางให้ตามได้ตามรูปแบบนี้นะครับ โดยที่เวลาคุณลุงจะทำเนี่ยคุณลุงต้อง คอยดูนะครับว่าคุณลุงจะต้องวางแผนว่าเอาหมุดนะสีเดียวกันตรงนี้นะครับทั้งหมดนี่ทั้งหมดกี่ตัวครับหกตัวตรงนี้มาเรียงกันในรูปนี้นะที่มุมนี้นะ แล้วก็ค่อยๆวางแผนทีละกลุ่มทีละกลุ่มครับนะว่าวางยังไงก็คือว่ามันต้องใช้ความคิดในเชิงของการวางแผนถูกไหมครับ มองดูแบบแล้วก็เลียนแบบแล้วก็วางแผนทำทีละส่วนทีละจุดแล้วทำตามลำดับไป ทั้งหมดนี้เนี่ยใช้สิ่งที่เป็นความคิดความอ่านของสมองชั้นสูงครับที่เราเรียกว่า executive function ครับ นะซึ่งรวมทั้งการวางแผนการทำงานโดยใช้ความจำถูกไหมครับถ้าจำดูแล้วจำไม่ได้จะทำได้ยังไงครับจำไม่ได้นะมันต้องจำได้เป็น working memory ก็คือเป็นความจำที่ใช้ในการทำงาน ระยะสั้นมากๆนะครับเนี่ยเหมือนกับที่ผมทดสอบคุณลุงว่าคุณลุงหมายเลขโทรศัพท์ของผมหมายเลขศูนย์แปดหนึ่งนี่นี่นี่นะให้คุณลุงพูดผมบอกไปสามรอบคุณลุงพูดเกือบถูกครับนะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขนะครับคือทวนทันทีนี่ยังทวนไม่ได้นะครับแต่ว่านะถ้าให้เวลาคุณลุงทำอย่างเช่นทำแบบแบบฝึกหัดอันนี้คุณลุงทำได้ดีมากครับนะผลลัพธ์ของคุณลุงทำนะครับคือกระดานนี้เลยครับ เนาะคุณลุงทำกระดานนี้ออกมาได้โอ้โหดีทีเดียวครับนะลองลองดูเทียบกันกับแบบที่ทำนะครับก็ก็คือใกล้เคียงกันมากเลยนะครับตำแหน่งวางโดยรวมทั้งหมดอาจจะ เพี้ยนไปนิดนึงแต่ว่า ลำดับถูกต้องหมดนะครับนะก็จะเห็นว่าคุณลุงทำได้ในในในช่วงเวลาของการที่เรากระตุ้น แม่เหล็กนะครับผมกระตุ้นแม่เหล็กให้คุณลุงเนี่ยใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีเท่านั้นครับ และเป็นสิบห้านาทีที่เบาๆสบายๆครับในการกระตุ้นที่ให้กับคุณลุงนะครับโดยที่คุณลุงเนี่ยมาวันนี้เนี่ยมาติดตามผลการรักษาที่รักษากันไปแล้วเนี่ยสามสิบครั้งครับนะ เรามีแบบสอบถามครับนะมี questionnaire แบบแบบแบบสอบถามที่สอบถามเรื่องของการหลงลืมเนี่ยสิบสามข้อครับเป็นมาตรฐานที่เราสอบถามกันอยู่มีค่าคะแนนศูนย์ถึงสี่ครับ ศูนย์แปลว่าการหลงลืมแบบนั้นๆเนี่ย ไม่มีเลยในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหนึ่งคือมีหนึ่งครั้งสองก็อาจจะมี สอง สาม ครั้ง สาม สี่ ก็คือลำดับว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับนะ ครั้งแรกๆมานี่โอ้โหคะแนนโดยรวมสิบสามคะแนนนี่ถ้าคูณสี่นี่ ก็คือประมาณห้าสิบคะแนนเต็มเนาะคุณลุงนี่ปาไปสามสิบสี่คะแนนนะครับนะเยอะมากครับครั้งที่สองหลังจากทำไปได้สิบครั้งแล้วเนี่ยเหลือยี่สิบสี่ครับครั้งนี้ครับ ครั้งนี้ครับนี่คือการประเมินจากจากภรรยานะครับที่อยู่ด้วยกันเนี่ยประเมินมาเนี่ย เหลือคะแนนแค่สี่ครับก็คือว่าเท่ากับว่ามีอาการที่มันที่หลงลืมตามหัวข้อต่างๆเหล่านี้สิบสามข้อเนี่ยน้อยลงมากๆเลย